ครับ นะต้องขอบคุณนายแบบที่อุตส่าห์เสียสละให้เพื่อนๆได้ฝึกหัดตัดผมสั้นเกินไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าและช่างจะชอบวิธีไหนเนาะ อ่าอันนี้ ก็มีตำหนิอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะแผลหนังศีรษะเป็นเป็นเป็นแผลนะครับ หนังศีรษะเป็นแผลนิดนึง อ่ะก่อนอื่นสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้จะนำข้อมูลเกี่ยวกับการสอนตัดผมสุภาพบุรุษหรือว่าผมผู้ชายมาฝากนะครับ อตอนนี้กำลังให้ ช่างที่มาเรียนเนี่ยได้ทำการแบ่งผมก่อน แบบผมที่เราจะสอนตัดในวันนี้จะออกมาในแนวทรงผมรองทรงสูงหรือในแนวของวินเทจนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะของการซอยผมสั้นสุภาพบุรุษ แต่เบื้องต้นเนี่ย ในแบบนี้ก็เป็นช่างที่มาเรียนเหมือนกันนะครับก็เลยจะขอความร่วมมือกับนายแบบขอตัด สอง วิธี ทรงเดียวกันแต่จะนำเสนอการตัดสองวิธี วิธีที่หนึ่งนะครับก็จะสอนการตัดด้วยกรรไกรกับหวีหรือเขาเรียกว่ากรรไกรเหนือหวีหรือหลักที่เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า scissor over comb การตัดด้วยกรรไกรกับแบตเตอรี่เนี่ยความแตกต่างเห็นได้ชัดเจนนะควรสังเกตนะครับการตัดด้วยกรรไกรเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ ตัดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะออกมาเป็นธรรมชาตินวลเป็นธรรมชาติไม่ขาวเกินไปไม่แข็งเกินไปนั่นเอง ถ้าเรานำแบตเตอรี่มาตัดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับวิธีที่สองที่เราจะนำแบตเตอรี่มาตัดเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้คือจะทำให้ผมเนี่ยดูเนียบเรียบร้อยแต่ดูแล้วไม่ธรรมชาติดูแล้วแข็งมันเรียบเกินไปแล้วก็ระยะเวลาในการตัดสองวิธีเนี่ยบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่เร็วกว่าแน่นอนแต่ถ้าใช้กรรไกรไล่โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ชำนาญเนี่ยจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงแต่ตอนนี้เป็นในลักษณะของการสอนนะครับก็อาจจะต้องนานหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ วันนี้ดูข่าวใน Facebook ที่เขาแชร์ออกมาว่า ช่างผมที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ผ่าชันสูตรศพมาในกระเพาะนะครับในกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีเศษผมเข้าไปอยู่เยอะมากเลยซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วได้ประมาณสามสิบปีที่แล้วเนี่ยผมมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นช่างตัดผม barber นะครับอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะร้านไม่มี air condition คือเป็นพัดลมเป่าหรือเขาเรียกว่าลมโชยนั่นเองนะครับ ตัดผมมาประมาณสามสิบกว่าปีได้ อยู่ๆเขาก็นอนหลับไปเฉยเสียชีวิตไปนะครับทางภรรยาครอบครัวสงสัยก็เลยส่งแพทย์ผ่าชันสูตรพลิกศพปรากฏว่าข้างในร่างกายที่ในกระเพาะในเนี่ยจะมีเศษผมเข้าไปอยู่เยอะมากเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นไปได้จริงๆนะเป็นไปได้ที่จะเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างสมัยก่อนที่ผมเคยทำงานอยู่ร้านค่อนข้างจะเป็นร้านลูกค้าไฮโซหน่อยเนี่ยแล้วได้เจ้าของร้านชื่อน้าใจเนี่ยนะเป็นคนที่ดีมากๆเลยที่ผมเคยทำอยู่ร้านเดียวกันกับโป๊ตอมรอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนที่แถวสุขุมวิทสิบแปดนะครับก็ลูกค้าดีๆทั้งนั้นเลยเจ้าของร้านนะฮะก็คือน้าใจเนี่ยท่านเป็นคนดีมากๆเลยเป็นเป็นเป็นเจ้าของร้านที่ดูแลห่วงใยบรรดาช่างที่เป็นทีมงานของแกเนี่ยอย่างดีเลยทุกหนึ่งอาทิตย์นะครับ น้าใจแกจะต้มเลือดหมูมาให้ช่างทุกคนโดยเฉพาะช่างซอยผมเนี่ยได้รับประทานกันแล้วแกก็บังคับให้ทานให้หมดถ้วยด้วยนะหนึ่งอาทิตย์แกจะให้ทานต้มเลือดหมูหนึ่งครั้งแล้วแกก็จะบังคับว่าห้ามเคี้ยวละเอียด ผมก็ถามแกนะฮะว่าทำไมถึงไม่ให้เคี้ยวละเอียดแกบอกว่าเอาน่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยอย่าเคี้ยวละเอียดนะแล้วเดี๋ยวสัมพันธ์จะรู้เองอย่างงู้นอย่างนี้เมื่อก่อนผมชื่ออาจารย์สัมพันธ์นะ แล้วมันก็จะเป็นการล้างสิ่งตกค้างในในร่างกายเราเพราะว่าเราเป็นช่างผมจะมีเศษผมเศษอะไรแล้วก็มีสารเคมีพวกนี้นะฮะแกก็เลยแนะนำให้หรือบังคับนั่นแหละให้ช่างทุกคนได้ทานต้มเลือดหมูอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี่คือความดีของเจ้าของร้านที่มีน้ำใจนะครับก็คือนายใจนะครับเป็นช่างที่มีชื่อเสียงในสมัยก่อนนะนะรุ่น The Best รุ่นพวกนั้นนะฮะ แกก็บังคับให้กินอันนี้ที่เล่าสู่กันฟังเนี่ยอยากให้เพื่อนๆที่ เป็นอาชีพเดียวกันเนี่ยนะลองลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะว่าเราต้องทานอาหารอยู่แล้วนะครับเราก็รับประทานต้มเลือดหมูบ่อยๆแล้วก็อย่าเคี้ยวละเอียดมากนักนะครับอาจจะช่วยได้ด้วยนะและสิ่งสำคัญต่อมานะครับโดยเฉพาะช่างที่เปิดร้านแล้วใช้พัดลมช่วยนะครับขอแนะนำนะครับการป้องกันเบื้องต้นก็คือการใช้ผ้าปิดปาก ช่วยได้แน่นอนนะครับเนี่ยเวลาเราตัดผมโดยเฉพาะผมผู้ชายผมผู้ชายเนี่ยจะมีเศษผมเล็กละเอียดมากกว่าผมผู้หญิงนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราเราอาจจะไม่รู้ตัวตัดไปคุยกับลูกค้าไปอะไรไปเนี่ยมันอาจจะเข้าโดยโดยโดยไม่ทันระวังตัวเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันเบื้องต้นง่ายๆเลยนั่นก็คือใช้ผ้าปิดปากหรือเม็ดปิดปากซะนะครับ เพราะว่าการตัดผมผู้ชายมันต้องละเอียดและจะมีเศษผมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ โดยปกติแล้วขอออกตัวนิดนึงว่าผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกเรื่องผม barber ปัตตาเลี่ยนอะไรเนี่ยแต่ตัดได้จะสู้เด็กรุ่นหลังๆที่ตัดวันละสิบหัวยี่สิบหัวเนี่ยคงจะสู้ไม่ได้นะหนึ่งความคล่องตัวความเร็วก็สู้เขาไม่ได้แต่ว่าผลงานอาจจะพอสู้ได้นะครับหมายถึงว่าสรุปผลงานออกมาแต่ละแบบนะครับแต่ความถนัดนั้นเราต้องยกให้เด็กพวกนั้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเราจะสอนวิชาการตัดผมมากกว่าเขานั่นเองคือความหลากหลายในอาชีพของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแบบ barber อย่างเดียว barber อย่างเดียวก็จะมีอะไรครับ นะฮะรองทรงต่ำ รองทรงสูงนะฮะ รองทรงกลางรองทรงสูงอเมริกันลานดิน นักเรียน เห็นไหมมีไม่กี่ทรงเองแล้วก็ซอยกรรไกรอีกสองแบบสั้นยาวจอนหนาจอนบาง ลากไส นะครับก็มีแค่นี้เองผม barber ไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเป็นในแนวของเสริมสวยซาลอนเนี่ยโอ้โหกี่ทรงเห็นไหม ใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไปถนัดเฉพาะด้านอย่าง barber เนี่ยไม่ได้แน่นอนนี้ขอออกตัวก่อนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะช่าง barber อีกจำนวนมากเลยที่หันมาเรียนกับผมเกี่ยวกับเรียนเพิ่มเติม วิชาการตัดผมสตรี นะครับแล้วก็สำเร็จมาแล้วเยอะด้วยนะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อร้านไม่ขอเอ่ยชื่อบุคคลนะครับทุกวันนี้ก็ กิจการเจริญรุ่งเรืองจากเปิด barber อย่างเดียว บางทีลูกค้าเต็มร้าน ปิดร้านมานั่งนับเงิน สมมติว่ายกตัวอย่างนะสมัยก่อนเนาะตัดหัวละห้าสิบบาท วันหนึ่งตัดยี่สิบหัวสามสิบหัวพันกว่าบาท แต่ณปัจจุบันนี้นะครับที่ช่าง barber ละหันมาพัฒนาตัวเองนะครับเพิ่มเติมแล้วก็แตกออกไปเป็นแนวซาลอนเนี่ย วันหนึ่งบางวันได้ห้าหกพันบางวันได้เป็นหมื่นนะ ได้เยอะจากอะไรครับจากที่เขามาเรียนผมผู้หญิงเพิ่มเติม นะฮะจากซอยหัวละห้าสิบเดี๋ยวนี้ซอยหัวละสามสี่ห้าร้อยละ อย่างน้อยสามร้อยห้าสิบสองร้อยสิบบาทขึ้นไป จากที่ไม่เคยได้ดัดได้ยืดได้ทำสีเท่าไหร่เพราะ barber อย่างมากก็นานๆมาปิดหงอกทีเนาะเออนานๆมาปิดทีใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้นะบางวันเนี่ยเคมีสองสามหัวได้เป็นหมื่นละหัวละสองสามพันบาทนะครับทำนาโนบำรุงผมอะไรผมนี่ก็ได้เป็นหมื่นๆละ เดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จนะครับอ้าวตอนนี้ เรามาทำการแบ่งผมก่อนรองทรงสูงและแนววินเทจก็อยู่ในแนวเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามาต่างที่การปล่อยชั้นบนไว้ให้ยาวนะครับแล้วมันเน้นกัน กันเน้นกันนะฮะเป็นรูปเจาะร่องเจาะความเฉียบคมแหลมเหลิมอะไรแค่นี้เองจอนแหลมเว้าให้สูงนะครับตัดไม่ขาวไม่ขาวก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบหรือลูกค้าต้องการด้วยนะครับง่ายที่สุดก็คือใช้ปลอกสวม freehand ไถ นะครับแต่ยังไงยังไงผมว่านะถ้าฝีมือจริงเนี่ยมันง่ายอย่างนั้นนะสำหรับมือใหม่ควรใช้แบบนั้นนะถ้าคนจะฝึกฝีมือจริงต้องไม่ใช้ตัวปลอกสวม ใช้ หวีกับแบตเตอรี่ไถไปเลยฝึกบ่อยๆเราก็จะเกิดความแม่นยำเกิดความชำนาญนั่นเองนะอ่ะตอนนี้เรามาดูการแบ่งผมเมื่อกี้โบแบ่งผมเป็นไงบ้างเรียบร้อยดีไหมอ่าเวลาแบ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเอาข้างหลังเป็นในแนวสามเหลี่ยมเราก็แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบเนี้ย นะครับแบ่งสามเหลี่ยมแบบเนี้ยนะ เนี่ย นะเราไม่มีตากล้องเราใช้วิธีการตั้งกล้องก็แบบเนี้ยเนาะเออ อ่ะเรามาแชร์ประสบการณ์ความรู้กันนะครับการแบ่งผมเนี่ยสำคัญด้วยนะบางคนแบ่งผมไม่เรียบร้อยแบ่งผมไม่ได้ระดับทรงมันก็เบี้ยว เข้าใจไหมครับเออทรงมันก็เบี้ยวอย่างนี้ถือว่าแบ่งดีไหมดีแต่ผมว่าควรแบ่งขึ้นไปสักนิดนึงหมายถึงว่าจำนวนผมที่ปล่อยเดี๋ยวมันเยอะไปลูก เราเผื่อไว้ก่อนลูกเผื่อไว้ทำไง ให้สูงขึ้นไปอีกนิดนึงลูก เผื่อไว้ก่อน เห็นไหมฮะเผื่อขึ้นไปลูกเผื่อขึ้นไป มีมีกิ๊บอีกไหมจริงๆเลยกิ๊บเวลาที่เราจะใช้หนีบตัดผมสุภาพบุรุษเนี่ย ควรเป็นกิ๊บแบบสมัยก่อนนะครับที่เป็นแบบ โลหะแล้วก็บางๆเลยนะบางๆเลยที่ใช้ที่ช่างรุ่นเก่าใช้จับลอนกันน่ะเคยเห็นไหมลูก
เคยเห็น
อันนั้นมันจะติดได้ดีใช่ใช่ใช่มันจะติดได้ดีกว่านะ ติดได้ดีกว่าลูกอย่างนั้นนะ
เล็กกว่าใช่ไหมคะ
ครับมันจะติดได้ดีมันจะเรียบร้อยไม่ไม่เกะกะเรื่องของเรื่องคือจะไม่เกะกะนะ เนี่ยลูกนะ ก็โอเคนะฟังนะ อย่างที่บอกอะครับถ้าหากว่าเราใช้ ตัวช่วย ในการตัดก็คือปลอกสวมเนี่ยเราก็ใช้เบอร์สองหรือเบอร์สามก่อนอย่าไปเพิ่งไปใช้เบอร์หนึ่งนะห้ามนะ ใช้เบอร์สามหรือเบอร์สองส่วนมากใช้เบอร์สองกันนะครับในการที่จะมาใช้ไถนะ ตอนนี้ ควรตัดผมแห้งหรือผมเปียกเวลา ตัดวิธีที่หนึ่งที่ผมบอกไปแล้วว่าให้ใช้ตัดระบบกรรไกร นะครับเนาะอ่า เอาหวีซอยมา อันนี้เดี๋ยวรอบรอบนี้ รอบนี้ ลองลองลองตัดกันคนละรอบดีไหมเนาะแบ่งปันกันอ่ะเอากรรไกรตรงมาอันนี้ของใครเอ่ย
ของโอ
อ่ะของโบแยกไว้ก่อนลูกของของโบเดี๋ยวตัดแบตเตอรี่ลูกตอนนี้โบมาดูการไล่กรรไกรก่อนลูก การดูก็เหมือนกับเราเราเราเรียนอ่าทฤษฎีอะลูก นะครับเราจะใช้กรรไกรตรงถ้าจะให้ดีมีความยาวสักหกนิ้วขึ้น ไม่ควรใช้กรรไกรสั้นอ่าสี่นิ้วห้านิ้วนะครับแต่ว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ความเหมาะสมในการใช้ตัดนะฮะ ควรเป็นกรรไกรที่มีขนาดยาวไม่ต่ำกว่าหกนิ้วขึ้นถึงเจ็ดนิ้วพอเพราะว่าเวลาเราไล่ scissor เนี่ยมันจะได้ประหยัดเวลามันจะได้กินผมได้เต็มนั่นเองอย่างเงี้ยจะได้กินผมได้เต็ม นะครับได้กินผมได้เต็มนั่นเองนะ ตอนนี้เวลาเราจะตัดเนี่ย เราจะเริ่มด้านข้างก่อนหรือด้านหลังก่อนดี
ใช่ค่ะ
ด้านข้างก่อนดีกว่าลูกแล้วเราก็มองไปที่กระจกแต่ตอนเนี้ย เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เราฝึกหัดเนี่ยอาจารย์จะให้หันไปที่กระจกนะลูกนะ
โอเค
นะ
โอเค
ตอนนี้อย่างนี้ลูก รองทรงสูงเนี่ยแนวองศามันจะตั้งขึ้นไปถ้าตั้งตรงไปเลยเนี่ยมันร้อยแปดสิบองศาไม่เอานะลูก หักออกมานิดหนึ่งให้มัน slope ขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบองศา เข้าใจไหมลูก อย่าให้มันตั้งตรงทีเดียวนะถ้าตั้งตรงมันเหมือน undercut แบบเนียนไปไอ้แนบไปเลยอย่างเงี้ยไม่เอานะอ่ะดูนะครับ เราจะกำหนดความยาวก่อนก็ได้ลูกกำหนดขอบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะชึบ ชึบสูงระดับไหนเห็นไหมครับ เหนือเหนือหางคิ้วขึ้นมานิดหนึ่งลูก เนี่ยนิดหนึ่งไปเงี้ยเป็นแง่งก็ได้ฮะเป็นเหลี่ยมก็ได้ตรงนี้หรือเป็นมนๆไปก็ได้ลูกสวยนะ แล้วก็ให้สังเกตดูทุกครั้งเวลาเราตัดนะครับเนี่ยวางอย่างเงี้ยนะ กรรไกรกับหวีไปด้วยกันลูก scissor over comb หรือระบบตัดเหนือหวีอย่างเงี้ยลูกไปด้วยกันอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ แนวนอนจับหวีนะครับแนวนอนกรรไกรสำคัญมากในการวางนิ้วมือที่จะ control กรรไกรให้เดินตัดผมได้สะดวกหรือทำงานได้สะดวกนิ้วมือก็เป็นสิ่งสำคัญเราจะหงายมือหรือหรือคว่ำมือตัดหงายมือตัดเนี่ยไม่แนะนำเราจะติด บางตำแหน่งจะติดนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ จับกรรไกรแนวไหนครับ อย่างนี้หงาย อย่างนี้ ถูกต้องไหม ถูกต้องป่ะอ่าถ้าเป็นไปได้โบก็เอามาเล่นฝั่งนู้นคุณก็เล่นฝั่งนี้คุณพัด แต่ห้ามไปติดดังนี้อย่างนี้เด็ดขาดอ้าวป้องกัน ป้องกันป้องกันยังไงใช้ด้านที่หนาๆลูกหวี มันจะมีหวีซอยเนี่ยที่มีขนาดหนากว่านี้ลูกหรืออ่ะเอาง่ายๆอย่างนี้ลูก นะให้มัน slope อย่างนี้ slope ออกมาเป็นฉากออกมาอย่างนี้นะลูกอย่าเข้าไปตรงๆนะ เข้าใจไหมครับให้ slope ออกมาประมาณร้อยหกร้อยเจ็ดนะฮะ
ใช้อะไรใช้ใช้กันไอ
กรรไกรไล่ ของของของเธอจะฝึกแบตเตอรี่ตอนสุดท้ายลูก แต่ตอนนี้จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ก่อนไงจำได้ไหมลูกเนี้ย อ่ะเอาคนละข้างอะไรลูกเนี้ยปุ๊บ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 ขึ้นไป
ใช้หวีแดงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช้ด้านที่ห่างใช้ด้านที่หนาเงี้ยลูกอ่ะ อ่ะโบไปฝั่งโน้นลูก
พี่พัดไปฝั่งนี้
คนละข้าง
ไม่เอาอยู่ฝั่งนี้
อันนี้เขาเรียกว่าช่วย เรียกว่าอะไรนะลุมอย่า
ลูกแพรลูกแพรมานาน
อ่าเอาเลยลูกแต่อย่าลืมว่าหวีอย่าอย่าเป็นแนวขนานตรงขึ้นไปแบบนี้ไม่เอานะลูกให้ฉากขึ้นไปแบบนี้นะลูกเข้าใจนะฉากแบบนี้นะลูกนะค่อยๆอย่างนี้ก่อนค่อยๆตัดออกทีนิดทีนิดลูกช้าไม่เป็นไรนะลูกช้าไม่เป็นไรเราเรียนรู้เราต้องเริ่มจากช้าก่อน คือถ้าอยากถ้าอยากตัดได้สวยตัดได้เป็นทรง ตามตามที่สอนเนี่ยนะ นักเรียนต้องพยายามทำตามที่อาจารย์แนะนำไม่ว่าจะเป็นมือข้างซ้ายที่จับหวี ตำแหน่งองศาของการวางหวี การจับกรรไกร อยู่ตำแหน่งไหนถึงจะทำให้การเดินกรรไกรได้ คล่องแคล่วว่องไว ถนัดมือถ้าเราตัดได้หมดตามที่อธิบายให้ฟังแล้วเนี่ย ผลงานจะออกมาดีแน่นอน เดี๋ยวต้องมาฝึกจับหวีใหม่การจับหวีแบบเนี้ย ทำได้ แต่ไม่ถูกวิธี นะ ไม่ได้ว่าผิดหรือไม่ให้ทำนะแต่อยากให้ ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มันดียิ่งขึ้นจะได้ทำงานได้ถนัดกว่าที่คุณจับอยู่ตอนนี้ นะกรรไกรวิธีการจับกรรไกรเริ่มถูกแล้วเหลือคือ จับหวี การจับหวีถ้าไม่ถูกวิธีเนี่ยมันจะทำให้เราพลิกหวีกับหวี ไม่ได้คล่องตัว ถ้าเราจับถูกเราพลิกหวีกับหวีได้เนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ในการเขี่ยเศษผมที่เราตัดไปแล้ว ได้อีก ดีมากเลย
มาตรฐานสากลค่ะอาจารย์
อืมดีมากเลยลูกดีมากเลยเนี่ย ใส่ชุดดำกันอะดีมากๆเลยรู้ป่ะ
ช่างคนแก่ ว่าจะใส่รองเท้าบูทมาแล้วลืมไปอาจารย์
อืม การฝึก Scissor Over Comb เนี่ยจุดสำคัญของมันก็คือการจับหวีให้ถูกวิธี การจับกรรไกรให้ถูกวิธีนะครับแล้วก็องศาการวางหวี เรียกภาษาไทยเราง่ายๆแหละการตัดผมสั้นด้วยกรรไกรรองหวีนะครับก็อย่างที่บอกให้ฟังนั่นแหละการไล่ด้วยกรรไกรเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมานวลเนียนเป็นธรรมชาติมากกว่าแบตเตอเลี่ยนแต่ข้อเสียคือในขณะทำการตัดเนี่ยใช้เวลามากกว่า
มาสอนภาษา
ตอนนี้เราไล่ เราไล่กรรไกรทั้งหมดเสร็จแล้วนะเรียกว่าไล่แบบ ระบบ Scissor Over Comb อันนี้ผลงานนักเรียนตรงนี้ก็ทำผิดพลาดไปนิดนึงแต่เราก็แก้แล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวสุดท้ายเราจะสอน ตัดให้สั้นเข้าไปให้ขาวไปอีกนิดนึงด้วยแบตเตอเลี่ยนนะครับนี่เขาเรียกว่าตัดระบบ Scissor Over Comb นะ คือให้นักเรียนเนี่ยฝึกหัดจาก หลักการตัดให้ยาวก่อนแล้วค่อยมาสั้นนี่เพียงให้ดูลักษณะรูปทรงของการไล่ผมด้วยกรรไกรก่อนเท่านั้น ก็ยังไม่ได้กันนะครับอันนี้ยังไม่ได้กันขอบเป็นแบบธรรมชาติเลยเอากรรไกรเก็บ ธรรมชาติเลยนะครับยังไม่ได้เก็บขอบยังไม่ได้อะไรเลย แค่ล่างขึ้นมาให้เกิดเป็นรูปทรงของทรง รองทรงสูงหรือแนววินเทจกันก่อน เอามาสรุปนิดนึง อาจารย์ถามหน่อยว่าเข้าใจไหมถามจริง
เข้าใจไหมพี่
เข้ากล้องจะได้สวยๆกันลูกอ่ะ เนาะพอเข้าใจไหม
เข้าใจอะ
ที่เราเรียนรู้ วิธีการตัดแบบที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าว่าระบบ Scissor Over Comb หรือเขาเรียกว่าการตัดผมสั้นด้วยกรรไกรเหนือหวี เนาะ เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะการสอนแบบที่หนึ่ง แต่ค่อนข้างยากค่อนข้างใช้เวลาเนาะ ถ้าจะตัดให้เร็วให้สวยเราต้องไปตัดฝึกไม่น้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งอะถึงจะเก่งเนาะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาฝึกหัดตัดด้วยแบตเตอเลี่ยน เราดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาตินะการตัดด้วยกรรไกรเนาะ ถามจริงเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ขอให้จำไว้หลักการตัดจำไว้ส่วนจะทำได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับการฝึกหัดละจำหลักการว่าอาจารย์แนะนำให้ใช้หวีตัวไหนนำก่อนแล้วตามด้วยเก็บด้วยหวีไหน องศาหวียังไง เนาะเก็บแบ่งผมยังไงเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
โอเคเดี๋ยวเรามาฝึกวิธีการตัดแบบที่สองด้วยแบตเตอเลี่ยน